ค่ะที่เอิงเลือกสอบ IELTS นะคะ เพราะว่าด้วยความที่มีเพื่อนร่วมโครงการครูคืนถิ่นด้วยกันนะคะ ให้ความสนใจกับ IELTS เยอะมากๆ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่สาขาอะไรเงี้ยค่ะ ให้ความรู้ว่า IELTS เนี่ยจะเป็นแบบเป็นข้อสอบที่อยู่ในกรอบมาตรฐานสากลที่ น่าเชื่อถือมากๆเลยที่เราสามารถไว้ใจได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยสนใจ IELTS มากๆเลยค่ะ
1 ปีที่แล้วครับผมได้ไปสอบTOEIC มาแล้วครับได้ 490 ก็เลยไม่ผ่านนะก็เลยอีก 10 คะแนน ทีนี้ก็เลยไม่หลังจากนั้นก็คือไม่เคยสอบที่ไหนนะครับผมก็เลยคือผันตัวมา IELTS เลยครับผมเพราะว่าได้ฝึกในเรื่องของ speaking ด้วย จากนั้นก็ได้ ลงนะครับผมได้รู้จักพี่ๆรวมถึงอาจารย์หลาย ๆ คนเลยนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำผมอย่างดีมากนะครับผมนะเกี่ยวกับการสอบ IELTS ครับ
ผมสอบ TOEIC มาก่อนแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ผ่านนะครับได้ไม่ถึง 400 ด้วยซ้ำตอนนั้นนะผมยังไม่ได้ สนใจที่จะ สอบภาษา สอบ IELTS พอมาต้นปีเห็นเพื่อน ลง story IG ว่าผ่านที่เดียวกัน3คนเลยนะครับ ตอนนั้นผมก็กำลังฝึก TOEIC อยู่ด้วย ก็ปิดเลยปิดหนังสือ TOEIC เลย แล้วก็ทักถามเพื่อนเลยว่าเรียนที่ไหนนะครับ แล้วก็ การสอบอะไรเป็นยังไงบ้าง
ผมมาผิดหวังกับการสอบ TOEIC TOEFL พวกนี้มาเยอะครับผมเพราะว่าผมสอบหลายครั้งมาก เหตุที่ว่ามาสอบ IELTS เพราะว่ามีเพื่อนแนะนำมาครับมีเพื่อนแนะนำว่าIELTS มัน rate คะแนนมันง่ายกว่านะ เพื่อนเนี่ยเขามาสอบก่อนแล้วเขาผ่าน แล้วเขาแนะนำผมมาในเรื่องของการสอบ IELTS แล้วก็แนะนำให้ลงติวกับศูนย์ลีด
สอบคือตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือกลัวกลัวที่จะทำไม่ได้ค่ะ คิดว่าจะไม่ผ่านด้วยซ้ำคือถอดใจเลย แต่คือการสอบ IELTS อะค่ะ มันมี ขอบเขตที่ตายตัวจริงๆค่ะ คือสำหรับแบบอย่างเขียนอย่างอ่านอย่างพูดเงี้ยมันคือ ตายตัวเลย แล้วอย่างลีดเนี่ยสอนแบบว่าตรงมากเลยค่ะ ในการที่จะนำไปสอบ ก็เลยสอบค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่งแต่ก็เผื่อใจไว้บ้างค่ะ สรุปพอผลออกมาผ่านก็ถือว่า ดีใจมากเลยค่ะ
หลังจากที่ผลสอบออกปุ๊บโอ้เรารู้สึกโล่งเลยว่าเฮ้ยเราผ่านแล้วเพราะว่ารุ่นผมคือมันเป็นเส้น มันขีดเส้นตายแล้วอ่ะมันช่วงท้ายแล้วมันทำให้ผมเป็นกังวลมากหลังจากที่ผลสอบออกแล้วผมรู้สึกโล่งโอ้สบายใจแล้วว่าเราผ่านแล้ว
หลังจากผลสอบออกมาก็โอเคครับผมในคือได้เกินเป้าที่ตั้งไว้สำหรับเกณฑ์ของครูคืนถิ่นครับ
ก็ไม่ผ่านแต่พอผ่านแล้วก็แบบรู้สึกโล่งมากค่ะ ตอนนี้ก็ยังอึ้งๆอยู่ว่าตัวเองผ่านจริงๆไหมค่ะดีใจมากค่ะ ก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ที่ลังเลอยู่ว่าจะสอบ IELTS ดีไหมก็อยากให้มาลองสอบ IELTS ค่ะ เพราะว่าพอเราเรียนจริงๆ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดแค่เรามีความตั้งใจ แล้วก็มีความพยายามเต็มที่กับมัน หนูเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ เพราะว่าขนาดหนูที่ไม่เก่งจริง ๆ ก็ยังทำได้
ศูนย์ภาษาลีดเนี่ยเป็นหนึ่งทางเลือกที่สามารถทำให้เราผ่านได้ บางครั้งถ้าเราไม่ได้ติวหรือเราไม่ได้มีทักษะของภาษาเนี่ยที่มัน up ตัวเองขึ้นเนี่ยไปสอบอะคะแนนมันก็จะวน loop อยู่อย่างนั้นนะครับขึ้นบ้างลงบ้างไม่ได้ใกล้เคียงบ้างอะไรเงี้ยกว่าจะผ่าน เพราะนั้นมา IELTS ของศูนย์ภาษาลีดเป็นทางเลือกการันตี เห็นได้แล้วว่าจากผลผลิตที่เขาลงผมก็ติดตามมาเรื่อยก็เห็นผ่านหลายคนมาก แต่ละเดือนเนี่ย30-50 คนได้ เป็นอะไรที่อยากจะให้มาทางนี้นะครับ ก็แนะนำเลยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเป็นสำคัญเลยว่าเราฝึกฝนมากน้อยแค่ไหน